วันนี้นะคะเราจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของ Baptize นะคะ คือว่าก่อนหน้านั้นนะคะ ก็จะมี พี่ที่ที่เรารู้จักนะคะ ชื่อพี่เมย์ พี่เมย์เนี่ยเขาก็คือ เป็นคริสต์ใช่ไหม แล้วทีนี้ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ เอ่อเราได้มีโอกาสลองไปที่โบสถ์ที่ไทยนะคะ แล้ว เอ่อแต่จริงๆก็คือเป็น เป็นครั้งเดียวที่ที่ได้ไป เนาะ แต่ว่าของสยามจะคือจะได้ไปสองครั้งป่ะ
ใช่
เพราะว่าตอนที่ไปครั้งแรกเนี่ยเราเราก็เดินทางมาที่อเมริกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยมันก็จะมีเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างเนาะ ที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนสุดท้ายเราก็เลย เอ่อเหมือนกับ บอกกันคุยเหมือนกับคุยกันเอาไว้ว่าอาโอเคเราจะต้อง เข้ามารับเชื่อแล้วกับเข้ามาอยู่ในเรื่องของศาสนาคริสต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้วันนี้เราก็เลยจะมาพาไปดูว่าที่ Baptize ของที่นี่เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ กับโบสถ์ที่ ซึ่งซึ่งตรงเนี้ยมันก็มันก็แปลกดีเหมือนกันตรงที่ว่า พี่สาว ของเราอะค่ะ ก็คือเขาก็มีเพื่อนอยู่ที่นี่แล้วทีนี้คนนี้เขาก่อนหน้านั้นก็คือว่ามันจะมีเทศกาลฮาโลวีนใช่ไหมเราก็ได้ไปที่โบสถ์นี้ แล้วพอหลังจากนั้นนะคะเราก็มาหาดูว่ามันจะมีโบสถ์ไหนที่ ที่เราอยากจะไป ซึ่งตอนแรกก่อนที่เราจะได้เข้ามาที่โบสถ์ของ Move Church อะค่ะ
อือฮึ
ก็จะมีอยู่โบสถ์หนึ่งซึ่ง เอ่อเขาดูค่อนข้างที่จะเป็นทางการหน่อย ก็จะมีการ เอ่อเหมือนกับ ซูมคุยกับบาทหลวงก่อนอะไรเงี้ย ซึ่งบาทหลวงก็จะแนะนำว่า you ต้องไป เอ่อเหมือนกับ you ต้องไปศึกษาไบเบิลดูก่อน you ต้องดูก่อนว่า เอ่อคุณแบบ มีความเขาเรียกว่ายังไง เหมือนให้เราไปศึกษาไบเบิลดูก่อนน่ะ ก่อนที่จะเข้ามาทำการรับเชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เรา รู้สึกว่า เออ มันคงมันดูยากยากเกินไปอะไรเงี้ย
อืม
ที่เราจะเข้าไปที่โบสถ์นั้นก็เลย แล้วอยู่ดีๆก็เลย อ่าเพื่อนเพื่อนที่ชื่อโจของพี่สาวอะค่ะเขาก็เลยเอ้ย you คือลองมาที่โบสถ์ของเขาดูไหมอะไรเงี้ยก็เราก็เลยไปจุดเริ่มต้นที่เราได้ไปที่ Move Church นะคะ แล้วก็พอเราไปที่ Move Church แล้วเราก็รู้สึกว่าไปครั้งแรกก็เออ มันก็โอเคนะดูแบบ
ดู modern
อาใช่เขาเป็นโบสถ์ที่แบบว่าเรารู้สึกว่ามันเออมันก็
ดูทันสมัย
modern ดีแต่เราก็ยังไม่เคยไปที่โบสถ์อื่นนะ <chuckles> เอาจริงๆอ๋อจะมีอีกที่หนึ่งก็คือโบสถ์ที่เอ่อโรงเรียนของลูกชายนะคะแต่ว่านอกนั้นคือเราก็ยังไม่เคยไปที่โบสถ์ไหนเลยแต่ว่าเราก็รู้สึกว่ามันก็โอเคหมายถึงว่าในเรื่องของบรรยากาศเพราะว่าที่นี่เขาค่อนข้างที่จะให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นมากสำหรับคนที่สำหรับคนที่ไป
ที่โรงเรียนลูกชาย
ไปที่โบสถ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วเขาก็จะมีขนมมีเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะบริการเล็กๆน้อยๆแหละแต่ว่ามันก็มันก็รู้สึกว่ามันก็โอเคมันไม่อึดอัดคือสิ่งที่สำคัญคือมันไปแล้วเราไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัด
ใช่
เออแล้วทีนี้พอเราไปแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเฮ้ยมันก็โอเคแล้วก็ขั้นตอนของเขาก็คือในเรื่องของการทำ Baptize เขาก็จะให้เรากรอกข้อมูลออนไลน์ก่อน
ใช่
<chuckles> ก็คือว่าให้เรากรอกข้อมูลออนไลน์ใช่ไหมก็จะต้องเข้าไปกรอกอาชื่ออะไรนามสกุลอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอ่อเหมือนกับว่าทำไมเราถึงมันมันมีเหตุการณ์อะไรหรือยังไงทำไมเราถึงแบบเอ่ออยากที่จะเดินทางเดินเดินตามเดินมาทางนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าคริสต์อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องบอกเขาไปว่าเออมันมีอะไรแล้วเขาก็จะเหมือนกับว่าเอออยากให้อยากอธิบายอะไรเพิ่มเติมให้เขารู้จักเราอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมากมายอะไรเงี้ยในการที่จะกรอกข้อมูลเหมือนกับให้เขารู้จักเราว่าเราเป็นใครแล้วทำไมเราถึงอยากจะทำแบบไทยเช่นนั้นนะคะแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันคือยังไม่เคยศึกษาดีๆว่าทำไมเวลาเขาพูดว่า dot org เขาจะพูดแค่ว่า dot org ประมาณนั้นนะคะก็จะเป็นเว็บไซต์ของ Move Church อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เข้าไปกรอกข้อมูลกรอกอะไรอย่างงี้แล้วก็ไปดูรายละเอียดได้ลองดูว่าถ้าเกิดใครที่อยากหาโบสถ์ที่ที่โอเคเพราะว่าจริงๆเคยคุยกับคุยคุยกับพ่อของลูกเพื่อนน่ะซึ่งเขาเคยไปโบสถ์ที่อื่นหรือว่าจริงๆเขาเคยเข้าไปโบสถ์ที่โรงเรียนมาแล้วแล้วเขาก็รู้สึกว่า Move Church คือเป็นอะไรที่มัน modern อะมันมันไม่มันไม่ได้แบบเอ่อมันไม่ได้แบบว่า
เคร่งเครียด
เคร่งเคร่งเคร่งเครียดแบบเข้าไปแล้วเขารู้สึกแบบว่ามันมัน relax มากกว่าเนาะแล้วก็ที่นี่เขาก็จะมีกลุ่มกลุ่มเป็นกลุ่มย่อยๆย่อยๆอะไรอย่างเงี้ยด้วยเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เราก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะเพราะว่าแค่เราไปนั่งฟังธรรมดาทุกวันแล้วก็
เพราะว่า
อืม
ภาษาเรายังไม่ได้
ใช่
เรายังไม่สามารถที่จะไปคุยกับคนอื่นรู้เรื่อง
ใช่อันนั้นก็คือเป็น เออ เป็นเรื่องที่ต้องศึกษากันต่อไปจ้ะ ทีนี้พอเรากรอกข้อมูลในส่วนของ เอ่อ การสมัครเหมือนกับคล้ายๆเป็นการสมัครแหละเนาะ เรื่องของแบบไทยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ เอ่อ มันก็จะมีตามวันที่เขากำหนดที่โบสถ์กำหนดไว้ว่าเขาจะมีการทำพิธีการในวันนี้ วันนี้ วันนี้นะ อะไรแบบเนี้ยค่ะ เราก็ระบุวันที่เราต้องการ ว่าเราโอเคเราจะไปตามวันนี้ที่เขากำหนดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นก็ไม่ได้ต้องเตรียมอะไรไปเลย เพราะว่าในวันที่ทำ Baptize เขาจะมี เอ่อ เขามีเสื้อให้
เสื้อ
เขามีกางเกงให้นะคะ ที่ต้องเตรียมไปสำหรับเราก็คืออ่ะชุดชั้นในสำหรับไว้เปลี่ยนนะคะ แค่นั้น ส่วนเสื้อกางเกงก็คือไปถึงวันนั้น เขาก็จะแจกให้วันนั้นเลยนะ เสื้อเนี่ยเขาให้ แต่ว่าในส่วนของกางเกงก็คือ เอ่อ คืนเขา คืนเขาเขาจะเอาไปซัก แล้วก็เขาก็มีผ้าเช็ดตัวเตรียมพร้อมไว้ให้แล้วด้วยนะคะ ถ้าไปก็คือไม่ได้ต้องเตรียมผ้าเช็ดตัว ไม่ต้อง ไม่ได้ต้องเตรียมแบบ ชุด ชุดอย่างอื่นไปนะคะ ก็เพราะว่ามีชุดเปลี่ยนให้เรียบร้อย มีเตรียมชุดชั้นในไปเท่านั้น เพราะว่าเราต้อง ลงน้ำ เราไปถึงที่โบสถ์อะค่ะ แล้ว เอิ่ม ที่เนี่ยเขาก็จะมีเหมือนกับให้ ให้เรา ฝาก ฝากเด็กไว้ ซึ่งปกติแล้วที่ Move Church อะค่ะ เขาก็จะมีเหมือนกับ เอิ่ม เขาเรียกว่าอะไร โรงเรียน
เปิดเป็นโรงเรียน Preschool เป็นโรง
โรงเรียน เหมือนแบบเป็น preschool เป็นโรงเรียนเตรียม เตรียมอนุบาลอะ เตรียมก่อนที่จะเข้าโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็มีเปิดตรงนี้อยู่อยู่แล้ว แล้วก็ฉะนั้นเนี่ยวันที่เราไปที่โบสถ์อะค่ะ เขาก็จะมี เอ่อ บริการให้ นำ นำบุตรหลานของเราเนี่ยค่ะ ไป ไปอยู่ในห้อง ซึ่งเขาก็จะมีครูที่คอยดูแล แล้วก็เด็กๆเขาก็จะเล่นกัน ปล่อยเล่นกันไป ก็อยู่จะอยู่ที่นั้นก็ประมาณชั่วโมงนึงนะ ชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงกว่าชั่วโมงครึ่งอะจนกว่าเราจะ
จนกว่าเราจะ service เสร็จ
service เสร็จแล้วเราไปรับลูกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ซึ่ง ของเขาก็จะมีความปลอดภัย เพราะว่า เอ่อ ไปถึงเราก็จะต้องไปลงทะเบียน ไปลงทะเบียนก่อน ซึ่งลงทะเบียนก็เขาก็จะได้สติกเกอร์มานะคะ สติกเกอร์ก็คือจะเป็นสติกเกอร์แปะที่ แปะที่ลูกของ แปะที่หลัง ถ้าเด็กเขาก็จะให้แปะที่ข้างหลัง เพราะว่ามันจะได้แบบไม่ ไม่แกะออกอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะมี เอ่อ สติกเกอร์สำหรับเป็น เป็นบาง เป็น เขาเรียกเป็นตัวเลขเนาะ เราเป็นแบบว่าเอาไว้เวลาที่
ไปรับ
ที่ไปรับเขาอะไรเงี้ยค่ะ ก็โชว์ให้กับ กับ teacher ดู แต่พอช่วง ช่วงแรกๆเนาะ แต่ว่าช่วงหลังๆก็เหมือนพอเขามันคุ้นพอเราไปบ่อยอย่างเงี้ย ก็ ก็รู้แล้วว่าเออคนนี้ผู้ปกครองของใครอะไรเงี้ยค่ะเนาะ ก็ดีค่ะ แล้วก็ที่เขาให้ให้เด็กๆเขาไปอยู่ก็คือเขาก็มีกิจกรรมให้ทำ จะเป็นแบบว่าอ่ะมีในห้องก็จะมีของลงของเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอ่อจะมีให้วาดลงวาดรูปมีขนมคัพเค้กเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีมีให้กินด้วยเนาะ
อือฮึ
นั่นก็คือทำให้เราทำให้เอ่อผู้ปกครองหรือว่าผู้ใหญ่ที่ไป service อะไม่ต้องแบบไม่ต้องแบบทำแบบว่าดูไปแล้วก็ดูลูกไปเพราะว่าการที่เอ่อดูเขาเรียกว่าอะไรการที่เข้า service แล้วเราต้องมาดูลูกไปด้วยอะมันมันทำให้เราไม่ไม่สามารถที่จะโฟกัสกับกับกับที่อยู่ตรงหน้าได้อะเพราะว่าเด็กอะเนาะเด็กเขาก็คือแล้วมันต้องอยู่ในนั้นประมาณเป็นแบบชั่วโมงเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็คือเขาก็จะไม่แบบไม่อยู่เฉยไม่ไม่อยู่นิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นการที่มีตรงที่เอาน้องไปฝากอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เออชีวิตดีขึ้น <laughs> แล้วเราก็ไม่ต้องห่วงด้วยเพราะว่าเรารู้ว่าเขาอยู่ตรงนั้นแล้วมันโอเคแล้วเวลาที่สมมุติว่ามีปัญหาอย่างเช่นอาจจะเอ่ออาจจะเด็กร้องหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีขึ้นเบอร์ number ที่ที่สำหรับรับรับลูกอะเขาจะขึ้น number ให้ที่ที่หน้าจอเลยถ้าเกิดเราเห็นว่าเอ้ยอันนี้มัน number ของเราก็ออกไปดูแลว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
นี่เราก็จะมาเขาเรียกว่าลงทะเบียนเพื่อจะฝากเด็กๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อลูกๆชอบมากเลยนะครับ ของเล่นเพียบ
แล้วก็อืมการ service ของที่โบสถ์ใช่ไหมที่นี่เขาจะเรียกว่าการ service นะคะก็คือเป็นการเข้าไปแล้วก็จะเริ่มด้วยการเอ่อร้องเพลงเนาะ
นี่จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
อ๋อจริงๆตอนที่เราไปที่โบสถ์ที่ไทยอะค่ะก็จะเหมือนกันจริงๆโบสถ์ที่ไทยที่ไปกับเอ่อเพื่อนที่ชื่อพี่เมย์เนี่ย มีความคล้ายคล้ายกับโบสถ์ที่นี่อืมมากเหมือนกันนะเพราะว่าเข้าไปถึงก็จะมีการร้องเพลง เอ่อจริงๆถ้าเกิดถ้าเกิดคิดให้เหมือนกับคล้ายๆกับของของไทยศาสนาพุทธเนี่ยก็คือเหมือนกับการสวดมนต์อะแต่ของเขาจะเป็นการร้องเพลง แล้วก็ร้องเพลงให้แบบเหมือนกับให้ คิดว่าเราร้องเพลงสื่อถึงสื่อถึงพระเจ้าการสวดมนต์ก็คือเหมือนกับการสวดมนต์แล้วสื่อถึง พระพุทธเจ้า อันเนี้ยอันนี้คือในความคิดของตัวเองนะแต่คิดว่ามันคือคล้ายๆกันแต่ว่าของศาสนาคริสต์ของของที่ที่เราไปอะค่ะคือจะใช้การร้องเพลงเป็นการสื่อถึงพระเจ้า
อืม
เนาะแล้วก็ ตอนนั้นเราเราจะยังไม่ค่อยเข้าใจแต่ตอนเนี้ยคือมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เราไปฟังเอ่อบาทหลวงพูดแล้วเขาพูดถึงเรื่องของการ worship เขาเรียกว่าการ worship เนาะมันเกิดการแบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะคล้ายๆกับสรรเสริญ
สักการะ
สักการะพระพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อือฮึ
เขาก็พูดขึ้นมาว่าเอ่อคือทำไมบางคนถึงมีการแบบว่ายกมือหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นการที่เหมือนกับ ก็คล้ายๆนั่นเราว่าก็น่าจะคล้ายๆกับแบบว่ายกมือเพื่อสวดมนต์นะแต่อันเนี้ยมันคือยกมือขึ้นเพื่อเหมือนกับ ให้พระเจ้าเห็นเราอะว่าเราอะ เอ่อเขาเรียกว่าไงอะ สักการะเขาอะไรเงี้ยเนาะว่าเราแบบเฮ้ยฉันอยู่ตรงนี้นะพระเจ้าฉันมาสักการะแล้วนะอะไรเงี้ยเห็นฉันเห็นฉันด้วยนะอะไรประมาณนั้นน่าจะอย่างนั้นนะคะ ซึ่งซึ่งบาทหลวงก็จะบอกเลยว่า ไม่ต้องคิดถึงคนรอบข้างของคุณว่าจะมีใครมองคุณแล้วเขาจะรู้สึกยังไง เอ่อไม่มีใครมองคุณหรอกไม่มีใครสนใจคุณหรอกซึ่งก็จริงเพราะว่าจริงๆแล้วคือทุกคนเหมือนกับเขาจะ มุ่งไปถึงแค่แบบเขากำลังเขากำลังร้องเพลงเขากำลังคุยกับพระเจ้าอยู่
พระเจ้า อือฮึ
เออเพราะฉะนั้นคือการที่คุณจะ react อะไรออกไปนั่นก็คือสิ่งที่คุณมีต่อพระเจ้าเท่านั้นไม่ต้องสนใจคนรอบข้างแต่จริงๆคือ คนที่นี่ก็ไม่ได้สนใจคนรอบข้างอยู่แล้วอะไรเงี้ยเนาะเพราะเขาก็คือแล้วแต่ใครจะทำอะไรคือคุณทำเลยอะไรแต่ว่าถ้าเราเป็นคนไทยเราก็อาจจะรู้สึกแบบ
เขินๆอายๆ
เขินๆนิดนึงอะไรเงี้ยแบบหืมฮะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันก็เป็นตั้งแต่ที่เมืองไทยแล้วนะเราว่าเพราะว่า
ใช่
เพราะว่าโบสถ์ที่เมืองไทยที่ไปก็ก็เหมือนกันนะ บางคนถึงกับแบบว่า ร้องไห้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเพราะถ้าเกิดบางคนเขาเขาอาจจะมี มีเจออะไรมาบางอย่างแล้วมันแล้ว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 เขารู้สึกว่า เออมันมีปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับเขาอะไรเงี้ยค่ะเนาะ แล้วก็หลังจากที่ร้องเพลงแล้วก็จะเป็น
บาทหลวง
บาทหลวงหรือว่าเป็นแบบเขาเรีย
Ministry uh, for I think about twenty years now. And, uh, and so I came in contact with them as we are constantly looking for um, things to do, places to go that we can uh, invest uh, in the kingdom of God uh, here locally and around.
เหมือนกับเป็นผู้นำ เยาวชนหรือว่าเพราะว่าที่นี่เขาก็จะเปิดปลูกฝังเยาวชน เด็กๆแล้วก็รุ่นแบบวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีผู้นำในส่วนของวัยรุ่นอย่างเงี้ย เอ่อเขาก็จะปลูกฝังกันมาเรื่อยๆตั้งแต่เป็นเด็กเป็นวัยรุ่นเป็นแบบวัยผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแล้วแต่สลับกันมาพูดหรือว่าอาจจะเป็นคนอื่นที่ อ่าที่เขาเชิญมาพูดอะไรเงี้ยเนาะว่าอะไรก็เขาก็จะพูด
เกี่ยวกับไบเบิล
ใช่เขาก็จะพูดเกี่ยวกับเกี่ยวกับไบเบิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เอ่อแล้วก็จะอธิบายขยายความในส่วนของไบเบิลตรงนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยอืม เสร็จแล้วพอจบ ของที่ Move Church เขาจะมี service สองรอบนะคะรอบสิบโมงกับรอบสิบเอ็ดโมงครึ่ง ซึ่งพอจบรอบสิบเอ็ดเอ่อพอจบรอบอะค่ะเขาก็จะมีการทำ baptize พอจบรอบของการ service ปุ๊บ
Collectively join together and we say these words. Say right here. God, we believe for it. One more time, one more time. Move, church. We believe God's gonna do abundantly above all we can ask or think. Go with God this week and say this. We believe for it. Till next week, we love you, Move Church.
โอ้อื
ไหน ไหนอะ
ม นั่นมาอันนี้ของดีแลนด์อันนั้นอันนั้นมา
ของดีแลนด์
อันนี้ดีแลนด์
ไม่ใช่อาเซลีน แล้วเดซินี่อยู่ไหนอะ
เอซินี่ ไม่มี
เราก็ไป เปลี่ยนชุดแล้วก็เขาก็จะมาเอ่อเรียกเรียกเอิ่มชื่อแต่ละคนแล้วก็ไปทำพิธี ทีนี้ตัวเอกตัวที่เรากรอกตั้งแต่ตอนที่เราสมัครอะค่ะเขาก็จะเอาตรงนั้นมาแล้วก็ จะเป็นการพูดอะค่ะเหมือนพูดพูดให้พูดพูดเขาเรียกว่ายังไงพูดเออแนะนำว่าคนคนนี้เขาเป็นใคร
แนะนำ แนะนำละทำอ่าใช่
แล้วทำไมเขาถึงเดินเข้ามาที่นี่ทำไมเขาถึงเอ่อเชื่อมารับเชื่อในพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยอืมเขาก็จะพูดอย่างนั้นไป
His wife's friend has been instrumental in bringing to a relationship with Jesus. He's been attending Move Church since like last week, March twenty-seventh. And he's uh, really excited to join the church family.
Amen.
All right, you ready? All right, all right, all right. All right, in obedience to the word of the Lord and upon the confession of his faith, I now baptize Siam Kansamli in the name of the Lord Jesus Christ. For the remission of his sins. Yes, praise God. Praise God.
แล้วก็ทีนี้ในส่วนของในส่วนของของของเราเนี่ย ชื่อนามสกุลเราเป็นภาษาไทยเอ๊ะเราเป็นคนไทยใช่ไหมเพราะฉะนั้นชื่อนามสกุลของเราอะบางทีเอ่อบางบางคนเขาก็อาจจะแบบพูดยากนิดนึง อย่างของสยามเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้ลำบากอะไรแต่ของแนนเนี่ยคือจะแบบว่า คือที่คุยกับที่คุยกับบาทหลวงคนที่ทำพิธีที่ที่ให้ทำแบบไทยใช้เราอะค่ะก็คือจะเป็นบาทหลวงของที่นี่นะคะแล้วเขาก็จะแบบว่าฮะยูยูบอกบอกชื่ออีกทีหนึ่งได้ไหมขอโทษจริงๆชื่ออะไรนะชื่อแล้วก็นามสกุลซึ่งเขาแบบว่า ออกเสียงยากมากแล้วเขาจำแบบมันยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุยกับเขาแบบว่า หลายรอบมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
พอแล้วครับ เดี๋ยวไปกินข้าว อันสุดท้ายแล้วนะ
Yeah. Yeah. Yeah.
To lead her life and for God to take care of her children. Her friend in Thailand invited her to go to church. She let God prove for himself, so she prays God to uh, help her through life's navigation. Her friend in Thailand was instrumental in bringing her to a relationship with Jesus, and she's been attending Move Church since last week, March twenty-seventh, two thousand twenty. Get it started early, y'all. Some of y'all been coming to Move Church like six years and haven't made a public declaration of your faith.
Yeah. Right. Yeah, right, right, right.
Straight in. Uh, they came from uh, Thailand, and she just wants to get in contact and connected with other people at church and read the Bible and listen to the sermon. So this is a good place to do it. One more time
Yes, tell me your name.
for Kenya Pat
Kenya Pat
City Dance Video.
City Dad Kenya.
There we go.
All right. In obedience to the word of the Lord and upon the confession of her faith, I now baptize
Kenya Pat
Kenya Pat
City Dance Video.
Citadel Pignon in the Congratulations.
แล้วก็พอหลังจากที่ พอหลังจากที่ เอ่อ ทำที่แบบว่าเราไปนั่งแล้วเขาก็จะพูดว่าเออเราเป็นใครชื่ออะไรแล้วทำไมเราถึงก็จะเป็นคนที่ประกาศอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ อ่าบาทหลวงก็จะ จับลงน้ำแล้วก็พอขึ้นมาจากน้ำเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเราเกิดใหม่ใน ในทางของพระเจ้าอะค่ะก็คือเป็นเข้าศาสนาคริสต์เต็มตัวเนาะ แล้วก็สิ่งหนึ่งก็คือว่าตอนนั้นน่ะไม่รู้แต่ว่า แต่ว่าตอนแรกที่ที่คนที่ลงไปก่อนคนแรกเลยก็คือจะเป็นพี่สาวนะคะเป็นพี่สาวแล้วก็คนถัดมาก็คือจะเป็นสยามแล้วก็แนนจะลงเป็นคนถัดไปแต่เอ่อวันที่ทำ baptize ก็คือมีแบบเยอะมากเลยนะมีแบบคน เยอะมากเลยที่เข้าพิธีในเรื่องของการทำ baptize นะคะแล้วก็ ไอตอนที่ลงมาแล้วเราขึ้นมาเราไม่รู้แต่ว่าเราตอนที่แนนเห็นนะคือเห็นสยามอะทำไม <laughs> คือแบบเฮ้ยมัน เฮ้ยมันคูลมันแบบว่าเฮ้ยมันมันเจ๋งว่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอตอนตอนของแนนก็คือแบบเฮ้ยแนนก็ทำก็ยกมือเหมือนกันนะแล้วก็เลยมาถามว่าเฮ้ยคนอื่นเขายกมือกันเปล่าวะอะไรเงี้ยหรือว่าแบบเรายกมือกันแค่นี้อะไรเงี้ยเขาบอกเอ้ยคือทุกคนที่แบบขึ้นมาคือทุกคนจะ
ยก
ยกมือหมดก็เลยไม่รู้ว่าเออแบบคือ actually คือจริงๆแล้วอะคือบาทหลวงเขาก็เขาก็ชูมือเรานั่นแหละ
อือฮึ
แต่มันเหมือนเป็น react โดยธรรมชาติหรือเปล่าไม่รู้นะเราก็ชูแบบว่า ฉันเกิดใหม่แล้ว ชื่อเต็มที่อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ก็ดีเนาะ แล้วก็พอหลังจากจบ Baptize ก็ เปลี่ยนชุดเสื้อผ้านะคะ แล้วก็กลับบ้าน แล้วก็เป็นการเดินทางเข้าสู่ ศาสนาคริสต์โดยสมบูรณ์นะคะ ในบัตรประชาชนก็ลงแล้วนะว่านับถือศาสนาคริสต์จ้า นะคะ อันนี้ที่เล่าให้ฟังก็คือจะเป็นเรื่องของ Baptize ของที่นี่เนาะ แล้วก็ เอิ่ม ลำดับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ คลิปต่อไปนะคะ ก็คือเดี๋ยว ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นลงเกี่ยวกับเรื่องอะไร แต่ก็จะพยายาม เอ่อ ทำแล้วก็ลง จริงๆก็คือในความตั้งใจของเราก็คือเราก็อยากจะลงเพื่อที่จะ เอ่อ ให้คนอื่นได้ ได้เห็นในมุมอะไรของเรากับ กับเขาเรียกว่าอะไรอะ มุมที่มันไม่ใช่แบบว่า professional เขาทำกัน ก็คือในมุมของเราไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็อยากจะเก็บไว้เผื่อว่าในอนาคตแบบว่า เออ ลูกเราก็เก็บไว้ได้ดูได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ติดตามคลิปถัดๆไปนะจ๊ะ ว่าจะมีอะไรนะจ๊ะ บายค่ะ
มา